สามสิบ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ ศึก Payback Roman Reigns สามารถคว้าแชมป์ Universal ได้อีกครั้ง หลังเอาชนะในแมตช์สามเศร้า ซึ่งในตอนนั้นตัวของเขาเองก็ได้เปลี่ยนบทบาทจากนักมวยปล้ำที่แสนดี กลับไปสู่วายร้ายอีกครั้ง และก็ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนบทบาทในคราวนี้ จะทำให้เขามีชื่อเสียงมากกว่าบทบาทเดิมหลายเท่าตัวเลยทีเดียว การได้แชมป์ Universal ในสมัยที่สองนี้ มันจะทำให้เส้นทางของเขานั้นเปลี่ยนไปอย่างที่ตัวเขาเองก็ไม่คิดว่ามันจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ หลังจาก Roman Reigns ได้แชมป์ Universal เขาก็ได้สถาปนาตัวเองให้เป็นหัวหน้าเผ่าครองอาณาจักร SmackDown ซึ่งระหว่างการเป็นหัวหน้าเผ่า เขาก็จะต้องต่อสู้กับนักมวยปล้ำที่เรียงรายเข้ามา เพื่อหวังจะมากระชากแชมป์ Universal จากเขา เจอูโซ คือเหยื่อรายแรกที่เขาสามารถเอาชนะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ และหลังจากนั้นไม่นานตัวของเจเองก็ได้เข้ามาสวามิภักดิ์ต่อ Roman Reigns ซึ่งในเวลาต่อมาหลังจากนั้น The Bloodline ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ต่อมาเป็นบรอนสโตแมน เหยื่อรายที่สอง รายนี้แม้จะเป็นถึงอดีตแชมป์ Universal แต่ก็ไม่คณามือหัวหน้าเผ่าแม้แต่น้อย ยักษ์ใหญ่ตนนี้ก็ต้องศิโรราบไปอีกราย รายที่สามคือเควินโอเวนส์ ตัวของเควินโอเวนส์ต่อสู้กับ Roman Reigns ถึงสี่ครั้งด้วยกัน แต่ทั้งสี่ครั้งก็ไม่สามารถกระชากแชมป์ของ Roman Reigns ได้เลย แต่เดไบรอันคือรายที่สี่ที่ต้องศิโรราบพ่ายแพ้กับ Roman Reigns ถึงสี่ครั้งติดต่อกัน เอชคือรายที่ห้า ตำนานนักมวยปล้ำอดีตแชมป์โลกหลายสมัย ซึ่งเอชเองก็มีโอกาสเจอกับ Roman Reigns ถึงสองครั้ง แต่ก็เหมือนกับคนอื่นๆ ที่เขาไม่สามารถเอาแชมป์ Universal จาก Roman Reigns ได้ รายที่หกเป็นเซซาโร นักมวยปล้ำมากฝีมือ แต่เซซาโรก็ไปไม่ถึงฝั่ง เขาได้แพ้กับ Roman Reigns ไปอย่างน่าเสียดาย รายที่เจ็ดเป็นคิวของนักมวยปล้ำหน้ากากในตำนานอย่างเรมิสเตริโอ ที่เขาต้องพ่ายแพ้กับหัวหน้าเผ่าคนนี้ กระชากแชมป์ Universal ไม่สำเร็จไปอีกราย รายที่แปดเป็นคิวของนักมวยปล้ำดีกรีแชมป์โลก สิบหก สมัยอย่างจอห์นซีนา หลายคนยังเชื่อว่า Roman Reigns จะต้องเสียแชมป์ในครั้งนี้แน่นอน แต่ไม่เลย เขาสามารถคว่ำซีนาลงได้ และก็ครองแชมป์ Universal เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เหยื่อรายที่เก้าคือฟินบาเลอร์ ซึ่งก็ได้เจอกับ Roman Reigns ถึงสองครั้งติดต่อกัน และโดยเฉพาะครั้งที่สอง ฟินบาเลอร์ได้ยกร่างเดมอนออกมาต่อสู้ด้วย แต่ทว่าฟินต้องกลับพ่ายแพ้ไปให้กับหัวหน้าเผ่าคนนี้อย่างไม่น่าให้อภัยจริงๆ เหยื่อทั้งเก้ารายที่เราได้กล่าวมานี้ Roman Reigns ป้องกันแชมป์ Universal ของเขาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ซึ่งก็รู้ตัวอีกที เขาสามารถป้องกันแชมป์เส้นนี้มาเกินหนึ่งปีเข้าให้แล้ว นับว่าในรอบสิบปีเลยก็ว่าได้ ที่ใน WWE ไม่เคยเจอนักมวยปล้ำที่ครองแชมป์เส้นหลักได้นานขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีผู้คนเริ่มเบื่อ และก็ลุ้นกันว่านักมวยปล้ำคนไหนที่จะสามารถกระชากแชมป์เส้นนี้ลงมาจาก Roman Reigns ได้ และแล้วความหวังก็เกิดขึ้น หลังจากที่ซีน่าไม่สามารถคว้าแชมป์ในสมัยที่ สิบเจ็ด ได้ แต่ทว่าก็มีนักมวยปล้ำที่มีฝีไม้ลายมือทัดเทียมกับซีน่าอีกคน อย่างเขาคนนี้ บร็อกเลสเนอร์ โดยบร็อกเลสเนอร์ก็กระหายอยากจะได้แชมป์ Universal อีกครั้ง ทั้งบร็อกและ Roman Reigns ได้เจอกันถึง สาม ครั้ง แต่รู้หรือไม่ทั้ง สาม ครั้ง บร็อกเลสเนอร์ก็แพ้ไปทั้ง สาม ครั้งเลย หนำซ้ำในการเจอกันครั้งที่สอง ตัวของเลสเนอร์นั้นก็ได้ไปคว้าแชมป์โลก WWE มาแล้ว แต่ด้วยความที่อยากจะได้แชมป์ Universal มาก เขาก็เลยเอาแชมป์โลกของเขามาเดิมพันกับแชมป์ Universal ของ Roman Reigns ว่าถ้าใครชนะก็เอาแชมป์ทั้งหมดไปครองได้เลย และผลที่ออกมาก็คือบร็อกเลสเนอร์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เสียแชมป์โลก WWE ไปให้กับ Roman Reigns ไปอย่างน่าเสียดาย บร็อกเลสเนอร์คือเหยื่อรายที่ สิบ ที่ต้องพ่ายแพ้ในการชิงแชมป์ Universal เหยื่อรายที่ สิบเอ็ด คือซามิเซน ตัวของเซนนั้นได้เจอ Roman Reigns ถึง สอง ครั้ง แต่แน่นอนว่าเซนก็ต้องผิดหวังเหมือนคนอื่นๆ ชิงแชมป์จาก Roman Reigns มาไม่ได้ และก็มาถึงคิวของเซธโรลลินส์ นี่คือนักมวยปล้ำคนเดียวที่สามารถเอาชนะ Roman Reigns ได้ แต่ก็ไม่สามารถเอาแชมป์มาได้ นั่นก็เพราะว่าในการต่อสู้คราวนั้น Roman Reigns รู้ว่าเขานั้นสู้เซธไม่ได้ เขาจึงใช้วิธีโกงเพื่อให้ตัวเองแพ้ฟาวไป แน่นอนว่าการแพ้ฟาวแบบนี้จะไม่ทำให้เขาต้องเสียแชมป์ สิ่งนั้นก็ทำให้เขาป้องกันแชมป์ของเขาเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด กลายเป็นว่าเซธโรลลินส์ก็เป็นเหยื่อรายที่ สิบสอง เหยื่อรายที่ สิบสาม คือตำนานนักมวยปล้ำอีกคนอย่างโกเบิร์ก โกเบิร์กในตอนนี้ไม่ใช่โกเบิร์กในตอนนั้นแล้ว เขานั้นมีอายุมากแล้ว ทำให้การต่อสู้กับ Roman Reigns ก็เป็นการต่อสู้ที่หลายคนคาดเดาไว้ว่า Roman Reigns จะต้องเอาชนะได้อย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ เหยื่อรายที่ สิบสี่ คือแมตต์ ริดเดิล ต้องบอกว่าริดเดิลนั้นก็สู้สุดความสามารถแล้ว แต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งของ Roman Reigns ไม่ได้จริงๆ ก็ต้องผิดหวังในการชิงแชมป์ไปอีกราย ดรูแมคอินไทร์ก็เป็นอีกหนึ่งในรายชื่อที่จะสามารถกระชากแชมป์ของ Roman Reigns ได้ ซึ่งในการต่อสู้ตอนนั้นก็เกือบจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แต่บารมีของ Roman Reigns ยังไม่หมดลงง่ายๆ เขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ ดรูแมคอินไทร์ก็เป็นเหยื่อรายที่ สิบห้า ที่เอาแชมป์ลงมาไม่ได้ สิบห้า รายผ่านไป Roman Reigns ก็ป้องกันแชมป์มาแล้วมามากกว่า สอง ปี สอง ปีที่ไม่เสียแชมป์ให้ใครเลย หนำซ้ำเขายังครองแชมป์โลกเพิ่มเข้ามาอีกเส้นด้วย ยิ่งทำให้กระแสคนดูเริ่มไม่พอใจ แต่ก็ยังหวังอีกว่าต้องมีสิ มันต้องมีสักคนที่จะมาล้ม Roman Reigns เหยื่อรายที่ สิบหก ก็คือยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างโลแกนพอล แม้จะทำได้ดี แต่ก็ยังไม่พอที่จะเอาชนะ Roman Reigns เขาก็ต้องพ่ายแพ้ไปอีกราย และผู้ท้าชิงคนล่าสุดที่ผู้คนคาดว่าเขาคนนี้นี่แหละ ที่จะต้องล้ม Roman Reigns ได้ และจะกระชากแชมป์มาได้แน่นอน เขาคนนั้นก็คือ The American Nightmare Cody Rhodes ตัวของโคดี้เองก็มาแรงจริงๆ มาแรงจนผู้คนเชื่อว่าโคดี้นี่แหละก็คือความหวังของพวกเขา มวยปล้ำในยุคของ Roman Reigns จะต้องจบลงด้วยฝีมือโคดี้ผู้นี้แน่นอน แต่ผลที่ออกมาคือโคดี้โรสพ่ายแพ้โดยการช่วยเหลือของสมาชิกบลัดไลน์ทำให้ Roman Reigns ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จอีกครั้ง ท่ามกลางความผิดหวังจากแฟนๆทั่วโลก รวมไปถึงตัวของโคดี้โรสด้วยเช่นกัน จากวันที่ Roman Reigns ครองแชมป์ Universal มาจนถึงวันนี้ เขาสามารถครองแชมป์เส้นนี้ไปมากกว่า หนึ่งพันเจ็ด วันเข้าไปแล้ว อีกทั้งยังครองแชมป์โลก WWE อีกกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า วันด้วยกัน มันเป็นอะไรที่สุดยอด และมันก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากที่ในยุคปัจจุบัน WWE ยังจะคิดจะเล่นมุกนี้อีก แน่นอนว่าการครองแชมป์นานๆ มันดูยิ่งใหญ่ ดูน่าเกรงขาม แต่นี่คือมวยปล้ำในยุค สองพันยี่สิบสาม ยุคที่นักมวยปล้ำแทบจะปล้ำกันทุกวันทุกอาทิตย์ ความจริงมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่นักมวยปล้ำจะถือครองแชมป์ได้นานขนาดนี้ โดยค่าเฉลี่ยนักมวยปล้ำที่ครองแชมป์เส้นหลักของสมาคมจะอยู่ที่ราวๆสี่เดือน แต่ Roman Reigns อยู่ยาวจะสามปีอยู่แล้ว เขายังไม่เสียแชมป์เลย หนำซ้ำยังครองแชมป์เส้นหลักทั้งสองเส้นอีก ก็ทำให้นักมวยปล้ำคนอื่นๆ ได้แต่มองตาปริบๆ กว่าได้ได้ชิงเส้นหลัก นักมวยปล้ำก็ต้องต่อแถวกันยาวเหยียดเป็นหางว่าว เพราะแชมป์หลักครองอยู่คนเดียวเลย ไม่ได้กระจายแชมป์กันเหมือนแต่ก่อน ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมคนถึงไม่ชอบ เราต้องมองกันที่ตัวของสมาคม WWE โดยตรงเลยนะครับ วินส์ แม็กแมน คือคนที่ปลุกปั้นในตัวของ Roman Reigns มากับมือ เขาดัน Roman Reigns แบบสุดซอยเลย แบบไม่สนใจใครหน้าไหน ยิ่งตอนที่ Roman Reigns มาเป็นหัวหน้าเผ่า เป็นกลุ่มบลัดไลน์ ก็ทำให้บทบาทของเขายิ่งดูสูงส่งเข้าไปมาก จนหลายคนยกฉายาให้เป็นท่านมหาเทพไปเลย ศึกใหญ่ศึกไหนมี Roman Reigns เขาก็ต้องเป็นคู่เอกตลอด เป็นคู่เอกเรสเซิลมาเนียไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี แสงจะต้องสาดส่องมาที่ชายคนนี้เสมอ แล้วเหล่าแฟนดอมนักมวยปล้ำคนอื่นๆ เขาก็ไม่ชอบไง ทำไมไม่ดันนักมวยปล้ำของเขาบ้างล่ะ ทำไมดันแต่ Roman Reigns อยู่คนคนเดียวเป็นปีๆ แบบนี้คนก็เลยไม่พอใจนะครับ WWE วางบทบาทให้พวกนักมวยปล้ำคนอื่นๆ ดูไร้ค่ามากเมื่อเทียบกับ Roman Reigns นักมวยปล้ำหลายคนถึงขั้นเบื่อหน่าย และก็ไม่อยากต่อสัญญาปล้ำ WWE และวินส์ แม็กแมนมองว่า Roman Reigns คือตัวทำเงินให้กับสมาคม แทนยุคจอห์นซีนาสมาคมต้องกอบโกยเงินให้มากที่สุด และนานที่สุด โดยแผนของเขาคือวางให้ Roman Reigns ครองแชมป์ให้นานที่สุด จนกลายเป็นสถิติไปเลย และสมาคมวางตัว Roman Reigns ยังไง แทนที่จะให้เขาปล้ำให้สนุกสมกับเป็นแชมป์ที่ครองมา แต่ไม่ WWE เล่นให้ Roman Reigns ใช้ท่าปล้ำไม่กี่ท่า ใครจะใช้ท่าอะไร เรนส์จะต้องทนให้ได้ พอทนเสร็จก็ใช้ไอ้ท่าไม่กี่ท่านี่แหละ เล่นงานคู่ต่อสู้และปิดเกมไป แต่ถ้าปิดเกมไม่ได้ ก็เล่นมุกให้ลูกน้องในบลัดไลน์ออกมาช่วย และก็ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ จบ จบแล้ว ดับเบิลยู ทำแบบนี้ มุกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จบแน่นอน คนดูไม่ชอบแน่นอน แต่ไม่ชอบยังไง ไปไปมามา Roman Reigns ก็ครองแชมป์เกิน หนึ่งพัน วันเข้าไปแล้ว เจอแบบนี้ใครๆก็เบื่อครับ มันเหมือนเราดูหนังซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ต้องบอกจริงๆแล้ว Roman Reigns เขาสามารถใช้ท่าปล้ำเยอะและหลากหลายมากกว่านี้นะครับ แต่ด้วยบทบาทที่ถูกวางเอาไว้ทำให้เขาต้องปล้ำในสไตล์ที่เราเห็นนี่แหละครับ โดยตลอดการเป็นแชมป์ Universal ที่มากกว่า หนึ่งพัน วัน Roman Reigns ป้องกันแชมป์มาแล้วกว่า ยี่สิบแปด ครั้ง กับนักมวยปล้ำอีก สิบเจ็ด คน นี่ครับ สาม ปีกับการป้องกันแชมป์เพียงแค่ ยี่สิบแปด ครั้ง โอ้ สุดยอดไปเลย WWE คิดได้ไง ลองมาดูสมัย ซี เอ็ม พังครองแชมป์ WWE พังนั้นครองมากกว่า สี่ร้อยสามสิบสี่ วันนะครับ เขาต้องป้องกันแชมป์เส้นนี้กว่า ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ยี่สิบเอ็ด ครั้งใน สี่ร้อยสามสิบสี่ วัน สี่ร้อยสามสิบสี่ วัน เทียบกับตัวเลข หนึ่งพันเจ็ด วัน มันต่างกันกว่า สอง เท่าเลยนะครับ แต่การป้องกันแชมป์ทำไมมาพอๆกันเลยอ่ะ อย่างนี้มันแฟร์กันไหมล่ะครับ อย่างนี้มันไม่ได้สิ สิ่งนี้เองมาทำให้ผู้คนไม่ชอบในตัวของแชมป์คนนี้ และก็ไม่ชอบสมาคม WWE ด้วยเช่นกัน แต่โชคดีเพราะตอนนี้ WWE ได้แก้เกม โดยได้สถาปนาแชมป์โลกเส้นใหม่ขึ้นมา การมีแชมป์โลกเส้นใหม่ขึ้นมา ก็เป็นข้อดีก็คือ ให้นักมวยปล้ำชั้นนำได้กระจายบทบาท ให้มีเรื่องราวในแชมป์เส้นนี้มากขึ้น ให้มีเนื้อเรื่องใหม่ๆมาที่นี่บ้าง ใครไม่ชอบไอ้แชมป์เส้นนู้น ก็ลองหันมาดูแชมป์เส้นนี้ก็ได้ เผื่อมันจะมีความสนใจขึ้นมาบ้าง เอาเป็นว่าการครองแชมป์กว่า หนึ่งพันเจ็ด วันของ Roman Reigns ใครจะชอบหรือไม่ชอบว่าเขาคนนี้คู่ควรหรือไม่กับการครองแชมป์ที่ยาวนานขนาดนี้ ก็ลองมาแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ เพราะตามสื่อโซเชียลหลากหลายที่ได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดมากจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ